นิยมชมชอบนะคะ ตัวใหญ่เลยค่ะ อืม อืม ยอด จิ้มจิ้ม อืม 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 ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อยากให้โดนัทกินอะไรทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ นิยมชมชอบนะคะ วันนี้นะคะ โดนัทมากินหอยลวกค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะ ผักกาดขาวนะคะ มีผักแค่นี้ พอดีวันนี้ไม่ได้ออกไปตลาดนะคะ ตัวใหญ่เลยค่ะ เด็ดมากทุกคน อืม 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 โดนัทไม่ได้ทำเองนะคะ โดนัทซื้อมานะ โดนัททำไม่เป็น ทางร้านเขาก็จะต้มนะคะ ใส่ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ รสชาติไม่เหม็นคาวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเขาอร่อยจริงๆค่ะ อืม มีน้ำในหอยด้วยนะ อืม ยอด อืม ทุกคนได้ยินเสียงน้ำในหอยไหม อืม อร่อยมาก โดนัทเคยกินเป็นครั้งที่สองนะ ครั้งแรกอะตอนไปอีสาน อืม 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 ขออนุญาตใช้มือนะคะ จิ้มจิ้ม อืม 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 อืมฉ่ำๆจิ้มเลยเพื่อนๆ อืม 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 อาหารอีสานเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ ชอบมากเลยอะอาหารอีสานเนี่ย อืม ถึงใจ จัดจ้าน น้ำจิ้ม อืม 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 ผักชี อืม อืมสดน้ำ มากินด้วยกันนะคะพี่น้อง อืม สงสัยต้องมีรอบสองแน่เลย อืม น้ำหอยอร่อยมาก ผสมกับน้ำจิ้มเข้าไปนะ อร่อยมาก อืม อืม สุดยอด อืม เด็ดมากทุกคน อืม อยากให้ทุกคนมากินด้วยจังเลย คนอีสานเขากินของอร่อยเนาะ ไม่ใช่ภาคอื่นไม่อร่อยนะภาคอื่นก็อร่อย แต่เราจะชอบกินอาหารอีสานมากกว่าไง ตรงนั้นมัน จัดจ้านดิ เน้นๆทุกคน อืม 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 เผ็ด รส อืม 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 รส สดน้ำ อืม ห่อผัก สี่ตัวไปเลย อืม สะใจ อืม อืม หมดแล้วค่ะทุกคน สองตัวสุดท้าย นี่ค่ะเพื่อนๆ เน้นๆเลย ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ โดนัทจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย